สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopayakorn วันจะดูดวงให้กับผู้เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีนสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนสิงหาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยท้ายคลิปจะทำสรุปให้ว่าเขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopayakorn ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถทัก Line ID มาได้ที่ user Boopaaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เราจะมาดูกันว่าดวงของคุณนะครับจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกของตัวคุณเองได้เป็นไพ่เดท แล้วก็เป็นไพ่2ถ้วยนะครับ ราชินีถือไม้ Justice แล้วก็เป็นไพ่ อัศวินถือเหรียญนะครับโอเคความรักความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างดูหวือหวานะครับกับในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อกันดูมี passion ในการดึงดูดกันและกันได้แล้วก็มีโอกาสของความรักความสัมพันธ์ที่มีการแบบลงตัวลงเอยกันได้ดีนะครับมีไพ่2ถ้วยคือ soulmate กันกับในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะทำให้คุณกับเขานั้นไปถึงณจุดหมุดหมายปลายทางความรักความสัมพันธ์ที่ดีงามความรักที่อาจจะดูแลเอาใจใส่กันและกันได้ค่อนข้างดูดีและคุณค่อนข้างดูดีมีเสน่ห์เมตตามีความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะทำให้เขามีความรู้สึกแบบใจเต้นมีความรู้สึกแบบดีๆมีความรู้สึกอยากเข้าหาเรานะครับนี่คือราชินีถือไม้เป็นคนที่สามารถแบบพิชิตใจของเขาได้ดีขึ้นแล้วก็สามารถที่จะมีการเติมเต็มความรู้สึกระหว่างเขากับเราได้ดีค่อนข้างแบบ ไปในทาง positive ได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว Justice นะครับหมายถึงตัวคุณเองอาจจะต้องพยายาม balance สมดุลกับในเรื่องของความรู้สึกระหว่างกันและกันเนี่ยมันจะทำให้คุณกับเขานั้นสมดุลกันได้ดีพอที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นลงเอยกันได้ความรักความสัมพันธ์มันจะมองการไกลนะครับอาจจะทำให้ตัวคุณไปถึงณจุดหมุดหมายปลายทางความรักความสัมพันธ์ที่ดีงามนะครับก็คือไพ่ใบนี้คืออัศวินถือเหรียญนั่นเองนะครับทำให้ตัวคุณเองได้รับโอกาสสิ่งดีๆแต่มันอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปเพราะว่าอัศวินถือเหรียญเป็นอัศวินที่อาจจะสำเร็จแต่มักจะช้านะครับเหมือนกับทำอะไรเนี่ยค่อนข้างดูแบบไม่ค่อยได้ดั่งใจหรอกแต่อย่างน้อยอ่ะจุดหมายปลายทางมันคือความสำเร็จได้อย่างที่คุณปรารถนาแล้วก็เดทเนี่ยคือทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องมีการ ปรับแล้วก็เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนผ่านทุกสิ่งทุกอย่างไปสู่ความสำเร็จได้ถ้าตัวคุณพยายาม balance สมดุลได้ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็ประสบความสำเร็จได้อย่างที่คุณต้องการทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับว่าดวงของคุณจะมีความรักความสัมพันธ์เพิ่มเติมอย่างไรกันบ้าง ขอไพ่กับชาวมีนลัคนามีนเพิ่มเติมด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกคือ5ถ้วย9เหรียญ9เหรียญนะครับแล้วก็เป็นไพ่ 6ไพ่ใบนี้คือ6ไพ่ใบนี้คือ6ดาบนะครับแล้วก็เป็นไพ่6เหรียญไพ่ใบสุดท้ายคือ Eight of Swords อิทธิพลใต้สำรับคือเป็นไพ่ The World โอเคครับความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะ ถึงว่ามีไพ่เดทขึ้นมาตอนแรกก็ยังงงๆอยู่โอเคแสดงว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะช่วงแรกอะครับอาจจะทำให้ตัวคุณค่อนข้างดูมีความแบบยึดติดในเรื่องของอดีตมองไม่เห็นอนาคตนะครับ8ดาบยึดติดอยู่กับอดีตนะครับความล้มเหลวในเบื้องหน้า3ถ้วยนะครับความสำเร็จเบื้องหลัง2ถ้วยเห็นไหมมันตรงกันเลยแต่คุณอาจจะต้องใช้ความอดทนความพยายามเพราะว่าอะไรครับเพราะทุกอย่างมันต้องใช้การ balance สมดุลความรู้สึกระหว่างเขากับเราให้ดีก่อน7ดาบบางครั้งอ่ะมันมีความรู้สึกไม่ค่อยชัดเจนนะครับความรักความสัมพันธ์อาจจะยังคงต้องใช้เวลาถ้าเกิดตัวคุณเองอาจจะแบบเหมือนต้องการสิ่งที่เขามอบให้กับตัวเราเองเนี่ย6เหรียญเนี่ยนะครับมันจะต้องใช้เวลากับการเข้าใจการเรียนรู้การพัฒนานะให้ความรักความสัมพันธ์มันงอกเงยไปในทิศทางที่ดีขึ้นมีไพ่ The World อิทธิพลใต้สำรับบอกว่าตัวคุณเองต้องพยายามปล่อยวางความรู้สึกอย่ายึดติดอยู่กับบางสิ่งบางอย่างจนเกินไปเพราะ8ดาบเนี่ยบางครั้งเนี่ยเรามองไม่เห็นอนาคต7ดาบเนี่ยมันคือความรู้สึกที่ตัวคุณเองอาจจะดูเหมือนกับ ไม่ชอบมาพากลความรู้สึกมันดู ติดติดขัดขัดดูเหมือนไม่ smooth ดูเหมือนมีอะไรมี something มันทำให้ตัวคุณไม่สบายใจกับความรู้สึกมันทำให้ตัวคุณค่อนข้างดู negative กับในเรื่องของความสัมพันธ์แบบนั้นเป็นต้นไพ่อิทธิพลเนี่ยไพ่ใบ ใต้สำรับบอกว่า The World คุณอาจจะต้องพยายามปล่อยวางความรู้สึกในสิ่งต่างๆเหล่านั้นอาจจะต้องเคลียร์เดทคัตนะครับจบในบางสิ่งบางอย่างเราจะได้ไปสู่ความรู้สึกที่ดีกว่าเดิมนะครับความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะมันอาจจะต้องใช้เวลาความเข้าใจการเรียนรู้การปรับกันมากขึ้นนะครับให้อิสระในการคิดการตัดสินใจอาจจะทำให้ทุกอย่างดูโอเคขึ้นดูดีขึ้นเพราะว่ายังไงซะไพ่ก็ขึ้น2ถ้วยนะครับแล้วก็ขึ้นราชินีถือไม้ยังไงคุณก็สามารถเอาชนะใจของเขาได้ถ้าคุณยังมีเขาในชีวิตถ้าคุณยังมีความรู้สึกที่ยังอยากไปกับเขาอยู่ยังไงคุณก็ยังเอาชนะใจของเขาได้ไม่ยากเท่าที่ควรหรอกแต่ก็ต้องใช้ความพยายามแต่สิ่งที่คุณจะต้องก้าวข้ามผ่านมันไปคือเวลาเวลาเนี่ยมันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ที่ทำให้ชาวมีนลัคนามีนนั้นไปถึงณจุดหมุดหมายปลายทางความสำเร็จ commitment ต่างๆเนี่ยยังมีโอกาสที่จะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาแค่คุณอาจจะต้องพยายามเข้าใจและเรียนรู้พัฒนาและปล่อยวางความรู้สึกที่มันเป็น negative ก็คือหมายถึงแง่ลบอะอะไรที่มันเป็นแง่ลบอะครับให้เราทิ้งมันไปซะแล้วอะไรที่มันมีความรู้สึกว่าเราแบบ กำลังตกอยู่ในภาวะของความรู้สึกความอ่อนไหวนะครับ อะไรที่มันดูเหมือนกับยังมองไม่เห็นอนาคตและเรายังจมอยู่กับปัญหาสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆอย่างที่บอกว่าความล้มเหลวในเบื้องหน้า3ถ้วยความสำเร็จเบื้องหลังมันคือ2ถ้วยดังนั้นเนี่ยคุณต้องเลือกเอาว่าคุณจะอยู่ในอดีตนะครับหรือในปัจจุบันแต่คุณน่ะไม่ได้มองถึงอนาคตทั้งที่อนาคตมันคือ2ถ้วยดังนั้นก็อยากจะบอกว่าคุณต้องปรับและเคลียร์ทุกอย่างให้มันดูชัดเจนนะครับแล้วคุณค่อยตัดสินใจที่จะเลือกในสิ่งที่คุณจะทำดังนั้นสิ่งที่คุณควรทำคือ9เหรียญคุณอาจจะต้องพยายามรักนะครับแล้วก็เข้าใจเรียนรู้พัฒนาอยู่ในที่ของตัวเองสักพักหนึ่งการที่เราอยู่ในที่ของตัวเองอ่ะเราจะเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นเพราะอะไรรู้ไหมครับการที่เราจดจ่ออยู่กับปัญหาของความรักมากเกินไปมันจะทำให้คุณมองไม่เห็นอนาคตเพราะคุณกำลังเสียใจเศร้าวิตกกังวลอยู่กับปัญหากลัวจะสูญเสียกลัวว่าเขาจะไม่รักกลัวว่าเขาจะมีคนอื่นกลัวว่าเขาจะไม่โอเคกับเราแต่ตามจริงแล้วว่าเรามีคุณค่าเรามีความรู้สึกเรามีสิ่งดีๆที่มันมากกว่านั้นแต่มันอยู่ที่ว่าตัวเราอะเห็นค่ากับสิ่งที่เราเป็นไหมเห็นค่ากับสิ่งที่เราทำไหมนะครับเมื่อเราเห็นค่าตัวเองมากขึ้นเท่าไหร่มันจะทำให้ตัวคุณมีเสน่ห์ดึงดูดใจเป็นราชินีถือไม้ได้มากขึ้นเท่านั้นนะครับแล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณก็จะลงเอยไปในทิศทางที่ดีความสำเร็จอย่างสองถ้วยกำลังรอคุณอยู่ ที่เรามาดูกันว่าเขาคิดยังไงสำหรับชาวมีนแล้วก็ลัคนามีนนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับเขาคนนั้นได้6ถ้วยเลย โอเคครับไพ่9เหรียญมาเหมือนกันแล้วก็เป็นไพ่ The Magician 1ถ้วย ไพ่ใบสุดท้ายนะครับ The Hangman อิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่ Justice เหมือนกันอีก <coughs> แสดงว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะอาจจะต้องใช้เวลาแหละเพราะเขาก็ยังมีความรู้สึกกระอักกระอ่วนใจมีความรู้สึกแบบ เขาเรียกว่าอะไรดีเหมือนยังกระอักกระอ่วนใจอยู่นะครับเพราะมีไพ่ The Hangman เกิดขึ้น The Hangman คือความรู้สึกที่ดูกระอักกระอ่วนความรู้สึกที่อาจจะดูติดติดขัดขัดดูไม่ smooth ดูเหมือนคิดตัดสินใจอะไรมักจะดูเหมือนกับติดกับดักตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีความรู้สึกที่อาจจะยังคงต้อง balance สมดุลเหมือนกันไพ่ของคุณได้ Justice ไพ่ของเขาก็ได้ Justice เช่นกันดังนั้นต่างฝ่ายต้องสมดุล balance ทั้งคู่ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ควรที่จะต้องค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆตัดสินใจอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของเขานั้นยังพอที่จะปรับและเปลี่ยนแปลงในมุมมองความรู้สึกและ mindset ของเขาได้ดีขึ้นจากไพ่ใบนี้คือ The Magician The Magician เนี่ยนะครับหมายถึงเขาอาจจะต้องมีการเรียนรู้การพัฒนาจาก9เหรียญ9เหรียญของคุณก็มีนะครับต่างฝ่ายต่างต้องไป Healing ตัวเองซะก่อนนะครับไปคิดไปทบทวนไปทำอะไรที่มันมีความรู้สึกที่แบบรักตัวเองก่อนอ่ะมันจะทำให้เรามีความรู้สึกฟื้นฟูภาวะจิตใจความรู้สึกแล้วอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเรานั้นเข้าใจกันได้ดีมากขึ้นนะครับ The Magician คือการพัฒนาความรู้สึกกับความรักความสัมพันธ์มีโอกาสที่จะปรับและแก้ไขกันได้ดีขึ้นทำให้ความรักของคุณกับเขานั้น สอดคล้องไปในทางเดียวกันได้ดีขึ้นความรักของคุณอาจจะยังเริ่มต้นกับความสัมพันธ์ที่ดีได้จากไพ่1ถ้วยและมีโอกาสที่เขาจะกลับมาหาคุณจากไพ่6ถ้วย1ถ้วยคือการเริ่มต้นการกลับมาของเขาอาจจะมีการเริ่มต้นการเปิดรับการเปิดใจนะครับหรืออาจจะมีโอกาสดีๆความรู้สึกดีๆที่ทำให้เขากับเรานั้นลงเอยกันกับในเรื่องของ relation หรือความรักความสัมพันธ์ที่เป็น positive ได้ดีขึ้นหรือว่าความรักที่เขากับเรานั้นมีโอกาสมี commitment มีโอกาสที่จะลงเอยความรู้สึกดีๆความรักที่อาจจะพัฒนาและเติบโตไปได้ถึง2ถ้วยทำให้เขากับเรานั้นลงเอยไปในทิศทางที่ดีความสุขความสมหวังก็ยังอยู่เบื้องหน้าของคุณ นะครับประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ